สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เสียงจากพยาบาลลั่น แน่จริงเอารายชื่อคนที่ได้ไฟเซอร์มาโชว์ แล้วบอกใครคือด่านหน้าบ้าง กรณีพยาบาลด่านหน้าโรงพยาบาลภูมิพล ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวหมดใจหมดศรัทธา แต่เดิมถูกละเลยอยู่แล้ว ที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อคนไข้ เพราะเบื้องบนไม่เคยจะช่วยบรรเทาเหตุการณ์ที่หนักหน่วงได้เลย ล่าสุดพยาบาลด่านหน้าโรงพยาบาลภูมิพลรายหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ไม่มีความเข้าใจผิดอะไรทั้งนั้น ทำอะไรไว้ก็ช่วยยอมรับสักที ถามอะไรไปก็มีแต่เงียบ แน่จริงเอารายชื่อคนที่ได้วัคซีนจริงๆทั้งหมดมากางเลยค่ะ แล้วช่วยวงว่าชื่อไหนคือด่านหน้าบ้าง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ